ลุงสิสวัสดีค่ะ Good morning ค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะแม่นิออน
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่นะคะวันนี้แหม่มครัวแบบ cooking show นะคะ วันนี้ตามคำเรียกร้องนะคะ เราทำอะไรแม่
ตำถาดค่ะ
ไหนขอดูถาดคุณหน่อยสิ
ตำถาด
ค่ะ สวยไหมคะ
คือมันใหญ่แท้ไหนดูดิ
เออเลย
โอ้โห
ตำถาดไม่ใช่ตำส้ม
ยังไม่ได้ใส่ต้มตำแต่นี่เรียงเอาผักไว้รองให้เรียบร้อย
แค่เห็นถาดก็น้ำลายไหลแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
อุปกรณ์นะคะเดี๋ยวโชว์นิดนึงอ่ะเดี๋ยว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 จะไม่ทันเพลนนะคะขอนิดนึง
เอาเลย นี่ค่ะ อ้าว นี่ค่ะ
มันคืออะไรคุณแม่
ไงคะ หมูยอ แหนม แล้วก็ปลาหมึกสดค่ะ
แต่แม่แอดแถมกุ้งด้วย
อ้าว เรามีกุ้งกุ้งสดให้อีกนะคะ
อ่ะ นี
กุ้งส่ดไม่ใช่มีเท่านี้นะคะ มีอีกค่ะ
เดี๋ยวขอดูอุปกรณ์มีแค่นี้นะคะไม่ต้องอธิบายเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วมันคืออะไรส้มตำนะคะอ่ะแม่
ส้มตำ
วันนี้แม่นี่ออนเป็นสปอนเซอร์แล้วก็
เป็นลูกมือค่ะเป็นลูกมือนะคะ
แม่ขา อันนี้มาไกล
อ๋อค่ะจากบางฮุสตัน
มาจาก ค่ะเจ้าของร้านเอเชียไทยมาร์เก็ต
โอ้
ลาวลาว
ขอให้กุศลสมนะคะ วันนี้มีพระหกรูปค่ะ
พี่จอมศรี มา
โอ้โหมาเยอะ
หนูจะ
ค่ะมีพระหกรูปนะคะ
แล้วก็ขอบคุณแม่แม่แอดนะคะที่เป็นเอ่ออะไรนะ กุ้งนะคะ
สุด
ของแม่นี่ออนนี้
เรียบร้อยแล้วบอก
ครบเครื่องเลยนะคะหนูเป็นแค่คน
อันนี้อะไรทุกอย่างเลย
หนูเป็นแค่คนตำ
มี มีมีกุ้งแห้ง โอ้โห น่าทานมากเลย
ทำไมจะตำเดี๋ยวนี้เลยยังไม่สิบเอ็ดโมง
ตำไว้ไม่เป็นไร
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ไว้เราไม่
อุ้ย
โอ้เดี๋ยวไม่ทัน
นี่กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
เดี๋ยวไม่ทัน
กี่โมงเดี๋ยวไม่ทัน
ท่านมาเร็ววันนี้ท่านมาเร็ว
เดี๋ยวไม่ทันพระพระเพิ่น
ไม่ถ้าพระต้องนั่งแล้วสิบเอ็ดโมงสิบเจ็ดแล้วไม่ทันแล้วแล้วเลี้ยงเหรอ
นั่น พระครูบอก พระครูบอกนั่นแล้วพี่ไปเอาลวก
เลยเลยเลยเวลานะฉันโบได้เด้อ
ลวกอะไรนะ
กำลัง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 
เออกับแจ่วนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ
เลยเวลาคุณฉันบ่ได้เด้
มันจะมีที่มาที่ไป
ไลฟ์สิบโมงยี่สิบแล้วอ่ะ
แล้วก็พอดี
สิบเอ็ดโมง
เอ้ย
พอดี
อ่ะ
สิบเอ็ดโมงยี่สิบแล้วอ่ะ
เออ
อืมพอดี
ไอ้ทันก็ยังไม่มา
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ้าวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาช่วยนะคะ ขอเอาอาหารไปขึ้นโต๊ะแป๊บหนึ่ง
จ้าจ้า เอาเลยแม่
ใครใครอ๋ออยู่นี่
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะวิธี
จานลายนี้ แม่นิออนเอามาค่ะทั้งหมดเลย
เอ่อแม่วิไลเพิ่นทำเอ่อ
อะ
มาโชว์หน่อยสิอะไรน่ะ
อ๋อ
มันคืออะไร แม่วิไล
อันนี้
อะไร
คุณวิไลนะคะ ลูกสาว อร่อยสามโลกของเธอ เธอทำไข่ยัดไส้ค่ะวันนี้
อ๋อไข่ยัดไส้
ค่ะ แสนอร่อยเมื่อวานทำครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าพระท่านชมว่าอร่อยมาก ก็เลยให้สนองอีกหนึ่งครั้ง
โอเคจัดไปคุณแม่
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากอุปกรณ์นะคะมันก็จะทำแบบนี้ จะใส่อะไรก็ใส่ไปแต่ว่าอันเนี้ยเราจะต้อง แหมมันมันไม่มีสถานที่ ขอตามตรงนี้ก็แล้วกัน
ตำถาดต้องใส่ถาดใช่ไหม
นี่ไง
อันนี้เอาท่านมี นี่ ท่านมีทำอะไรจ้าหนู
ใส่นี่แหละค่ะแม่ใส่ส้มตำ
อ๋อ
คือโคกของเรามันเล็กนะแม่เดี๋ยวหนูจะต้อง
ใช่ เอามาคลุกเอากระมังให้ไหม
จ้ะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเค
ถาดก็ได้แม่
จ้ะ
แต่เครื่องปรุงปกตินะคุณแม่บ้านทั้งหลายนะคะแต่ของแหม่มสูตรของแหม่มเนี่ย คือส้มตำน่ะพี่ลีใครก็ตำอร่อยนะพี่นะแต่ว่ามันอยู่ที่มือคน ถูกปะ อยู่ที่มือ นี่เหมือนกำลังอยู่ที่ไหน เอ่ออลูมิเนียมอยู่ข้างหลังหลังเหล็กเนี่ย
เขามาแต่ใส่ต้องหกลูก
อ่าที่ว่าไฟสีเนี่ยค่ะ
อุ๊ย รีบตำปลาร้าใส่หนาข่อยแล้วเฮ้ย
เอาอันนี้นะ
นี่แหละแม่
เอาคลุกอันนี้เอา
เริ่มหอมหรือยังคุณแม่
โอ้โหหอมเตะจมูกเลยอ่ะ
ใส่น้ำตาล เดี๋ยวจะใส่มะขามเปียกด้วยบอกได้เลยว่าแม่นิออน
จ๋า
ครบ
ครบ ทุกอย่างตามขบวนการส้มตำ
ใส่แล้ว
ยิงแขวเดียวนะ
ยิงแขว
เอ๊
ยิงก็บ่เห็นดอกเพราะปิดปาก
อันมาเป็นอย่างใส่ป่ามันก็บอก
ปิดปากไว้อยู่
เออ โอ้ โอ้โหนี่แม่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย ตำถั่ว
ตำถั่วไว้ที่หลังหนูขอตำถาดก่อนสองถาด
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าอันนี้จัดให้เพราะว่า
ถวายพระก่อน
ใช่แล้ว
เพราะมันสิบเอ็ดโมงจะครึ่งแล้ว เอาลงนี้ใช่ไหมจ้าหนู
ใช่แล้ว
โอ้สวยงาม
วางไว้ก่อนใจเย็นๆ
ตามกระบวนการ ต้องทำสองครกซะแล้วมั้ง เดี๋ยวช้อน
ภาษาลาวบ่ต้องเว้า
เดี๋ยวเอาช้อนมาให้
พี่น้อย วันหลังหนูจะไปตำที่วัดอาริโซนานะ ได้โซเฟอร์ละ <laughs> พี่ลีจะไปด้วย ปวดรอคิวนะคะยังไม่ถึงคิววัดอาริโซนาใจเย็นๆ
นะขบวนชิมนี่
เอาถาดมาให้หนูหน่อย
ว่าปลาร้ามันเยอะไปนิดนึง
ไม่เรายังไม่เสร็จไง
อ๋ออ๋อยังไม่ได้ใส่เครื่อง
ย่าเอามา
ยังไม่ได้ใส่ของโอเค
คือเนื่องจากว่าที่อเมริกาเนี่ย ออเดอร์ใหญ่เราก็ต้อง ใส่ถาดนะคุณแม่บ้านทั้งหลาย
โอ้โหยังไม่ได้ใส่มะละกอนี่นะเนี่ย
ใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายได้นะ
อืม แล้วอันนี้
ทีนี้เนี่ยของแหม่มเนี่ยแหม่มจะทำแบบนี้นะ นี่จะให้ดูอุปกรณ์ที่เราจะทำนะคะ
กุ้งแห้งไหม
อย่างอย่างผมจะใส่ปลาหมึกนะคะใส่ ตัวนี้
หมูยอ แหนม
เนี่ยไม่รอลวกนะคะเพราะว่าให้พระเนี่ยพระต้องฉันของสุก
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
กลิ่นโชยแล้ว อืม
ผักดอง
เอาอะไรดี
ขอมาม่าได้ไหม มาม่าอยู่ไหน ครึ่งเดียวนะ
ไม่มีมะละกอเหรอ
นี่ไง ขอมามะละกอเทมาเลยหมดนั่นแหละ
คลุกเลยเนาะ
จ้ะ
เอา
มะละกอนี้สับด้วยมือด้วยนะ
ครับ
ในบ้าน ท่านผู้ชมเอ้ยหอมบอพี่เล่
หอมขนาด
หอมไหม
พระชอบนี้ใส่น้ำตาลนิดนึงนะ
ใช่ใช่
รสชาติเมื่อกี้มันอร่อยแล้วนะแต่มันเพียงแต่อ่ะ ชิมก่อน
เป็นยังไง
น้ำตาลน้อยนึงบ่
น้ำตาลไหม โยนมา เวลาแม่ชอบหวาน
ไม่ไม่ไม่เอาเยอะหรอกแต่นิดหน่อยนิดหน่อยหรอก
น้ำตาลตัวนี้ตัวใหญ่นี่
อืม เอามือมา
โอ้หนูใส่เยอะแล้วนะน้ำตาลเนี่ย
อืม กินปลา โอเคเลยนั่นอะไรผักลวกเอาเลยไหมอันนี้
แม่เอามา อันแม่แอดซิมดู
ให้มันเสร็จก่อน แล้วก็
อ่ะ
เส้นอันนี้
ยังยัง
มาแล้วนะ
จ้าไปเลยไปเลยไปเลยเอาถาดมาบัดนี้
จ้าจ้า เอานี่หน่อยไหม อืม
เดี๋ยวนะขอชิมก่อน
อืม
อือหือ
แม่ไปจับถ้วยดีกว่ามั้งไปจับจานมั้ง
เอาเยอะๆช่วยอันนี้แค่นี้ก่อน
อาชิมดิชิมดิ
อืม โอเคมา
เป็นไง โอ้ย
ผักมาแล้วผักมาเอาทิ้งใช้ได้ใช้ได้
เจริญพร
ก็ได้ปรุงบ่
กลิ่นมาเลย
โอ้ยยังไงก็ได้
กินเลย
ใส่นี่ด้วยว่าจะ
นมัสการค่ะ
เอาใส่ให้ด้วย
โอ้จ้าจ้าค่ะ
ว่าจะทำหลนปลามา
โอ้แล้วฮะโอ้โห
หลนปลาพิเศษ
ท่านมีอาหารมามามาจอยกับพวกเราด้วย
อย่าอย่าฟาอย่าฟา อย่าฟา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 
ผ่าไข่ ผ่าไข่ก่อน
จะเอาอะไรใส่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
ฮะ มีไข่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
ยังอีกไข่ นี่เดี๋ยวก่อนท่านเอาอะไรมาโอ้นี่ท่านเอาไอ้นี่แตงกวาป่ะเนี่ยแตงกวาโอ้ท่านก็มีผักมาด้วยอุ้ยมีข้าวมาอีกต่างหากโอ้ท่านบอกจะให้ยำอะไรเนาะ
อืม
นี่เต้าเจี้ยวหลน
เดี๋ยวไป ไปแต่งให้เพิ่นโลดเพิ่นไป
โอ้ยตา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 ย
ไปแต่งโลดเดี๋ยวหนูจะนั่นให้
จ้ะ
ใจเย็นๆ
นี่
ตักแกงขี้เหล็กให้เด้อแม่ตักแกงขี้เหล็กให้น้ำแน่
จ้ะไอตัวเล็กตัดขี้เหล็กไปด้วยนะแม่ไปหาจานก่อนนะ
โอเค ยังไม่ได้จัดเลย
จ้ะตัดจ้ะมีของของท่านมาด้วย
วันนี้วันแม่นะคะคุณผู้ชมค่ะหนูก็เลยมาตำอุ้ยเบิ่งนะพี่น้องตำถาดเด้อไปละเด้อไปละเด้อไปละบาย